วิธีดูประวัติการโทรในแชทไลน์ที่ถูกลบออกไปแล้ว อันดับแรกเข้าไปที่แอป Line ปึ๊บ หลังจากนั้นเข้าไปที่ห้องแชทเพื่อนที่เราต้องการลบการโทรนั่นเองนะครับ การโทรทั้งหมดเข้าไปที่ห้องแชทที่เพื่อนที่มีชื่อว่าไทเกอร์นะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ และนี่ก็คือการโทรทั้งหมด ทุกประเภทนะครับของเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์ไม่ว่าจะเป็นการโทรเสียงนะครับ มีโทรเข้า โทรออก อันนี้วิดีโอคอลนะครับ เข้าออก แล้วก็ การโทรเสียงนะครับ คือการไม่มีการรับสายนะครับ ตั้งเข้าและออกนะครับรวมไปถึงวิดีโอคอล ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีการรับสายนะครับ โทรถึงกันแต่ไม่มีการรับสาย ก็คือหมายถึงรวมทุกอย่างอยู่ในนี้ เราจะทำการลบตรงนี้ให้หมดนะครับผม เพื่อไม่ให้ใครบางคนเห็นนะครับจากการลบตั้งแต่อันแรกเลย ลบครับปึ๊บ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย ก็จะมีอยู่ 8 อย่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ลืมไปอันนี้อันหนึ่ง8แล้วก็ลบ ปุ๊บ ลบเลยครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ การโทรทั้งหมดนะฮะทั้ง 8 อย่างนี้ก็หายไปแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับประวัติการโทรประวัติการโทรในแชทเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์นะครับ เพื่อความชัวร์เรา back กลับ แล้วเราจะลบห้องแชทเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์ไปเลยนะครับ แตะค้างไปแล้วลบ ปึ๊บ ตอบตกลง ก็จะเห็นว่านะครับห้องแชทเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์ถูกลบออกไปแล้ว หมายความว่าถ้าเกิดมีใครบางคนเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เจอในส่วนของห้องแชทเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์นะครับ ลบบท คราวนี้ออกจากหน้าจอนี้ไปนะครับ กดปุ่ม Recent ปึ๊บ แล้วปัดห้องแชท ปัดแชทไลน์ขึ้นไป คราวนี้เราจะทำการเข้าไปดูซิว่านะครับ ประวัติการโทรดูได้จากที่ไหนนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่แอป Line ปึ๊บ ตอนนี้ยังอยู่ในห้องแชทไลน์อยู่นะครับ ไปที่หน้าหลัก ปึ๊บ แล้วมาดูในหัวข้อตรงนี้ครับเนี่ยบริการเนี่ยครับผมให้มาแตะตรงดูทั้งหมดปึ๊บ หลังจากนั้นก็ปัดขึ้น แล้วมาหยุดตรงหัวข้อติดต่อสื่อสารตรงนี้นะครับ มาแตะตรง Line Out ปึ๊บ นี่ครับจะเห็นว่าประวัติการโทรทั้งหมด ที่เราได้ลบไปแล้วนะครับนะฮะกับเพื่อนที่ชื่อไทเกอร์เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเห็นนะฮะจะมาอยู่8สายด้วยกัน แตะเข้าไปครับปึ๊บ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีประวัตินะครับในการโทรทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีบอกวันนี้ มีรายการโทรแบบไหนบ้างนะครับ ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่อย่างเช่น อันเนี้ย ตั้งแต่ 11:45 น.นะครับมีวิดีโอคอลนะครับ เราโทรวิดีโอคอลออกไปนะฮะเห็นสัญลักษณ์ไหมครับเป็นลูกศรชี้ขึ้นก็คือการโทรออก นะครับไม่ได้รับสายนะมันจะบอกหมดนะครับได้รับสายไม่ได้รับสาย 11 14 11:44 น.มีวิดีโอคอลโทรเข้ามาซึ่งไม่ได้รับสายเช่นกันนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย นะครับมีในส่วนของโทรเสียงเข้ามาเนี่ยสายโทรเสียงก็เป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้เข้ามานะครับชี้ลงเนี่ยนะครับผม เวลา 11:12 น.นะครับ 11:42 น.จะมีสายโทรเข้ามาแล้วมีการโทรคุยกันประมาณ6วินาที อะไรประมาณนี้จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะเช็คว่าหวานใจของคุณผู้ชมมีการโทรเข้าโทรออกหาใครบ้างก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีดูประวัติการโทรในแชทไลน์ที่ถูกลบออกไปแล้วนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ